แต่ว่าเขาเจ็บเท้าด้วย เจ็บมากเลยนะ ไม่ได้เจ็บธรรมดานะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะครับผมนะซึ่งวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้เดินทางนะครับผม มาอย่างในป่าที่แล้งแล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะ ก็ฤดูใบไม้ผลิต่างประเทศเนี่ยหิมะจะตกใช่ไหมหลังจากนั้นอะ
ใช่ครับผม
<laughs> หิมะจะตกแล้วอากาศมันจะเย็นใช่ไหม
ครับผม
แต่บ้านเราเนี่ยฤดูใบไม้ผลิหรือใบไม้ร่วงนะครับผม อากาศมันก็จะร้อนทุกคนดูดิ นี่ทุกคนนะ ก็นะคนเราวันนี้เราสองคนนะครับก็เดินทางนะครับผมจะไปนอนห้างสูง แห่งหนึ่งนะครับผมก็เป็นห้างที่ยังใหม่ๆสดๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผมช่วงนี้เนี่ย เราต้องระวังไฟป่ามากๆทุกคนนะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งทีไรนะครับผมเกิดไฟป่าผมบอกเลยว่า พื้นที่ป่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะเกิดไฟป่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทุกคน นี่นะครับผมต่อโอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เราสองคนเนี่ยจะเดินทางไปที่ห้างกันเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวก่อนที่มันจะค่ำนะทุกคนนะ ก็ช่วงนี้ก็ท้องฟ้าจะมืดมิดนิดนึงเพราะว่าควันไฟนะครับทุกคนนะโอเคไป นะครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมสองคนเนี่ยเดินมาถึงยังห้างแล้วทุกคนนะตอนนี้เราสองคนเนี่ยนั่งพักอยู่นี่เห็นไหมมีที่นั่งพักให้ด้วยแล้วก็มีบันไดนะทุกคนนี่ดูดิ
ไม่รู้ว่าเต้จะขึ้นได้หรือเปล่า
บันไดแบบนี้นี่ผมเซ็งมากๆที่ผมเจอทุกคนนะมาชมมาดูเป็นยังไง <laughs> นี่นะครับทุกคนก็เป็นบันไดนะครับผมเป็นของบันไดแบบคนที่อยู่ในป่าหรือว่าพันป่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะขึ้นต้นไม้กันนะครับหรือว่าเอาไว้ขึ้นห้างนะทุกคนนะ เขาเรียกเป็นบันไดแบบเอ่อฉุกเฉินหรือว่าเร่งด่วนหรือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมแบบเรียบง่ายนะทุกคนนี่ ดูเห็นไหม
ดูแต่พริก
แต่ว่าดูดิทุกคน
เต้
ผมขึ้นมานี่ผมกลัวมากเลยกลัวมันจะพลิกไงแต่ว่าข้างบนดีข้างบนเขามัดไว้ นะครับผมโหผมเซ็งมากเลยนะครับผมแล้วก็ดูดิ รองเท้าผมเนี่ยเข้าไปได้หรือเปล่าไม่รู้ ต้องถอดรองเท้าขึ้นนะ
แล้วแต่บางคนก็ใช้
แล้วก็ข้างบนเนี่ยเล็กมากทุกคนนะนะครับผม นะห้างตรงนี้ก็ทุกคนดูอยู่บริเวณยอดเขา สวยมากเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ความสวยจะอยู่อีกนานแค่ไหนนะไฟป่าเริ่มมาแล้วนะผมทุกคน นี่ เขาก็จะมีที่พักเป็นแคร่เล็กๆนะทุกคน ผมก็มาครั้งแรกนะครับผมข้างบนน่าจะเป็นเตาไฟตรงนั้น นะครับแล้วก็มีเอ่อต้นอะไรเนี่ย
ไหน
ต้นมะกอกไม่มี ไม่ใช่ต้นมะกอกนี่วะ เห็นอาจารย์เชนบอกว่ามีต้นมะกอกไม่เจอเลยวะ ไม่เจอต้นมะกอกนะคนไม่มีต้นผลไม้ที่กินได้เลย โอเคครับ ก็มาถึงนี่เลยเดี๋ยวเราสองคนก็จะนั่งพักกันก่อนนะครับผม ตวิตามีวะ
เฮ้ย ไม่ใช่มั้งเต้ กินเข้ามาไม่ใช่หรอเต้
เดี๋ยวอย่างนี้จะเอาตอนไหนจะอยู่ท้องปะแต่มันจะไม่มี กินแล้วแต่มันจะไม่มีอยู่ท้อง
หรอ
แต่อินก็ยอดตุบแล้วอันก็อยู่ท้องปะ
ใช่เหรอวะ
ไอ้ต้นนี้ดูผิวๆมันยังกับต้นมะกอกแต่ไม่ใช่
ไหนต้นไหนต้นเนี้ยนะ
อืม
อืมคล้ายๆอยู่นะ
ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยไม่รู้เลย
อืม
แล้วก็ต้นนี้ก็
เนี่ย
เหมือนต้นมะกอกนะนะขาวๆนะ ก็ไม่ใช่
อ๋อเออ
แสดงว่าอาจารย์เชนอ่ะ มันไม่ได้ดูแบบดีๆ มันบอกว่ามีต้นมะกอกมีลูกด้วยมันบอกส่องสัตว์ได้ มีส่องสัตว์ตรงไหนเนี่ย
<laughs> น่าจะส่องได้แค่นกอ่ะ
อืม
อืมนกก็ได้อยู่เตะ
ก็รอให้มันนกมาแรงอย่างนี้นกมันลงไปข้างล่างหมดแล้วลงไปกินน้ำนอนที่ลมๆติดริมห้วย
อ๋อ ใช่ไหม อืม
สัตว์มันจะตอนเย็นนะมันไปกินน้ำก็อยู่นอนริมห้วยกันทั้งริมน้ำ
เบี้ยก็ดีก็ว่าไปอยู่
โอ้ โอ้โหแต่ว่าอัพลิลฟลีอยู่ในแบบพลังคือไม้คำ
อืม
ที่มาว่าคิด
แบบนี้เนาะ มันไอ้นี่อยู่เต้มันไม่นี่หรอกว่ามันใช้ไม้ท่อน ไม้ท่อนมันเรียงกัน
ยังไม่สวยเลย
อืมวิวดีข้างบน
คือเชนก็หาหามุมได้ดีนะ
อืม
วิวเห็นทั่วสามร้อยหกสิบองศานะ รอบๆยิ่งเราดูใบไม้ร่วงอย่างนี้
อืมเห็นชัดเลย
ไม่ไม่มีใบไม้บางเห็นหมดเลยอะ
ใช่เห็นหมดเลย
รอบๆเลย นะต้นไม้ต้นหญ้ายังตาย ไอ้พวกนี้เขาไม่เรียกว่าตายนะเขาเรียกจำศีล
เหรอ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็ฟื้นพอเราฝนมาเดี๋ยวมันก็ฟื้นมันก็
อืมต้องโดนอืมใช่
พอเราฝนมามันก็ฟื้นเป็นสีเขียวเหมือนเดิม พอหน้าแล้งมันก็ตาย แต่เรามันจำศีลเหมือนล้มลุกอะดู
ใบไม้ร่วงใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วง
โอเคทุกคนตอนนี้เราสองคนเนี่ยพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยนะพักเหนื่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองขึ้นห้างอันนี้ดูนะดูบันไดกับตัวผม ไม่รู้มันจะเป็นชะตากรรมยังไงนะครับผมก็ลวดนี้ก็ไม่ได้เอาเชือกมาด้วยที่จะดึงของขึ้นไป ก็ต้องแบกขึ้นไปนะทุกคน โอเคครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะขึ้นห้างกันเลยนะทุกคน ไม่ได้ใช้ชื่อในไอ้ใหม่มูล นี่นะไม่มีกระเป๋าใช้แล้วไม่มีเก็บ โอ้ลืมไปต้องถอดรองเท้านะ
เฮ้ยเต้ไม่ต้องหรอก ใส่ขึ้นไปเลย
มันจะขึ้นยังไงแล้ว
เอาเลยเพื่อน
เฮ้ย
ได้
มันจะมันจะลื่นเอาดิมันยัดเข้าไปไม่ได้อะ
ยัดเข้าไปแรงๆดิ ทอดมาทอดชาเหรอ
ช่างเก่งเลย
แต่ว่าไอ้ช่องตรงนี้มันเล็กมากเลยบน ง่ายท้องนะไอ้เต้
โอ้โห แม่งยาว
ธรรมดา
โอ้โหไม่ไกลยิ่งไปเลยเพื่อนเลย ลงโต๊ะ
มันห่างกัน
มันห่างกันเกินอะ
ต้องช่วยจับอ่ะ
โอ้ เจ็บตีนมากเลย ลงก่อนลงก่อน
อะไรวะไอ้เต้
โอ้
ยังไงวะเพื่อนโอเคนะ
โอ้ เจ็บตีนที่ผ่าน ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมขึ้นห้างไม่ได้นะ เจ็บเท้ามากเลย แล้วก็สะพายกระเป๋าขึ้นไปด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยเราต้องไปหาเถาวัลย์นะครับผมเพื่อให้ดึงกระเป๋าขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เจ็บเท้าแล้วก็ไอ้รอยบางที่เขาบังเนี่ยมันห่างมากๆนะนี่ รอยบางเนี่ยห่างมากมันก้าวขึ้นไม่ถึงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้หาเถาวัลย์ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวก็จะลองขึ้นใหม่นะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มัดเสร็จแล้วนะนี่ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองขึ้นตัวเปล่ากับกระเป๋าลูกเล็กๆตัวนี้ใบนี้นะครับทุกคนว่า จะขึ้นไหวหรือเปล่าเพราะว่า เขาเนี่ยได้บังไม้เนี่ยทุกคนนะห่างมากๆในการก้าวขาจริงๆมันต้องบังแค่ประมาณศอกหนึ่งทุกคนเห็นไหม ศอกหนึ่งนี้ระหว่างขาที่เราขึ้นนะทุกคนนะ จะได้ไม่เจ็บไม่ปวดโอเคทุกคน นะผมก็จะยืมรองเท้าพี่แทนด้วยนะในการขึ้น
อืมไม่ต้องไม่ต้อง
สักหน่อยนะครับผม ก็จะลองขึ้นใหม่นะแล้วก็ใช้
ขึ้นท็อปเราเลย
เอาดึงขึ้นโอเคมา เริ่มภารกิจ โอ้ยิบโอ้โหตัวเบาเลยอย่างนี้ ตัวเบาเลยนะ โอ้โอ้ย
เฮ้ยนี่มันบักแตงโมปะเตะ
เป็นบางว่าเราต้องมาพูดอะไรใช้พระใช้พระอะไร
เออ มันจะมีที่เดียวนั่นที่เล็กๆนี่ยังมันนี่เล็กก็มันยังมันยังไม่ใช่ป่ะ แล้วมันเนี่ยเออมันพอดี เหลือ
เออ มาจ้ะ
มัดแล้ว
โอเค
ไปหนัก เล่นดูของดูคนเดิน
เอารองเท้าเปล่า
เอา ให้รองเท้านี้ก็ไม่ให้ได้ให้ไปกินได้
ได้เอาเจ็บเท้าด้วย เจ็บมากเลยนะ ไม่ได้เจ็บธรรมดานะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม ก็เพียงยอดเดือดเข้ามากเลยไปเยอะ
นี่เนี่ยรักต้องไปถึง
พากันบ่อเลย
ตาลี ตาลี
มา โอ้โห อด
นี่ที่มันดีหรอ
เอาไปทำอะไร
ใครจะไปรู้ นี่ลูก ลูกหมอ
ฮะ
ลูกหมอ เจอดีเหรอที่พัดดูโบไปอีก
อีต้าเนี่ยถึงหมดละ
ไม่ใช่รู้ว่าถึงอันนี้ก็ที่ไปเดี๋ยววันนี้ เอองั้นก็อย่างนั้น
มันยังไงตรงนี้ตรงนี้
อืม ได้หมดแหละ
ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ได้
จะมาตรงไหน
ตรงนี้ก็ตรงเนี้ย
หืม
เนี่ยตรงนี้กับตรงนั้นนะ
มาจะเขาลุ่มบ้าน มันจะได้แบบว่า ไม่เสี่ยงไม่อันตรายไงเพื่อนเข้าใจ
ตรงนี้ปลอดภัยดีวะ
ฮะ ไม่ใช่ ปลอดภัยมันมีแต่ซี่ป่ะนอนไม่ได้หรอกมันติดเลย ยี่นอกพื้นนี่เจ็ดไม่จะเดินเลยผม บ่ใครรู้ว่ามันจะรถได้งี้พอมันได้ ตีก่อน
เราตีนี่วะตีอยู่ ทางนี้มันค้ำอ่ะไม่ได้ตี
อืม
กูเดี๋ยวว่ากูจะไปเจอกับชาติหรอ
หืม เก็บดีๆไปอยู่ ชีวิตกูไม่สงสารขนาดไหนแม่งไม่เป็น
สงสารแล้วกันก็ก้อนในสงสารใครไม่ทาง
ทางอยู่บ้าน ยอดจะได้
ที่เลยกระดูกวัวที่เลย
นี่เนี่ยเขาลดเขา เราลดเลยที่เราคนไหน บ้าคือไงครับอืม ที่พาหม้อที่พาไปแค่เราเอิมแล้ววันนี้มันเป็น หม้อ
แล้วมันก็ดี นะครับผมตอนนี้เราสองคนเนี่ยก็เตรียมที่พักเสร็จแล้วนะทุกคนนะนี่เลยครับผม นี่ ก็เสร็จก็มืดค่ำเลยทุกคนนะเราก็พักผ่อนนั่งพักนะครับผม สักพักหนึ่งหลังจากนั้นก็เราก็ได้เตรียมตัวนะครับทุกคนนะจะทานข้าวนี่ ตอนนี้เราเอาข้าวผัดมาคนละห่อนะฮะ
ครับนี่ครับทุกคน
เพราะว่าป้องกันนะหน้าแล้งไฟป่านะกลัวพวกไฟบงไฟป่าจะเกิดไฟป่านะครับผม
อืม
ถ้าเราจุดไฟที่บนเนี่ยหรือว่าเปลวไฟมันตกลงไปเนี่ยกลัวจะเกิดไฟป่าก็ป้องกันไว้ก่อนนะ ถ้าไปป่าดิบหรือว่าพวกป่าดิบค่อยก่อไฟดีกว่านะทุกคนนะเพราะป่าดิบเนี่ยมันจะไม่มีไฟป่านะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยก็มาทานข้าวเย็นกันก่อนนะครับผม
ตากยังกินไม่หมดหรอกห่อใหญ่ขนาดนี้
กินหมดกินนี้
อืมเก็บไปกินได้นะอ๋อนี่ใส่แหนมเลยเหรอ
อืม
พญาด้วมา
นะครับผมตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็นั่งย่อยนั่งคุยนั่งเล่นกันนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้เนี่ยดึกมากแล้วนะครับผมไม่เห็นมีสัตว์อะไรมาเลยนะ ผมก็อุตส่าห์ยืมกล้องเพื่อนเด่นมานะทุกคนนะ เพื่อมาถ่ายสัตว์นะก็วันนี้ไม่เจอเลยแม้กระทั่งนกตอนเย็นก็ยังไม่เจอนะครับผมนะ ก็คืนนี้เนี่ย ก็คงไม่น่าจะมีอะไรหรือถ้ามีอะไรเนี่ยผมก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ แต่แต่ตอนนี้เนี่ยผมง่วงนอนมากเลยนะครับผมนะ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้ามีสัตว์อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับผม โอเคครับนะก็ดึกมากแล้วคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับผม พบกันพรุ่งนี้เช้านะว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคืนนี้ฝันดีทุกท่านนะครับผมนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันยังไงก็ต้องสู้ก็ต้องเป็นต่อไป นะครับผมนะสวัสดีตอนเช้าแบบสายๆเลยทุกคนนะ ก็ตื่นมานะครับผมก็พยายามที่จะจับภาพสัตว์หรือว่าถ่ายสัตว์นะทุกคนก็ไม่มีนะครับผมแถวนี้มันแล้งผมว่ามันไม่มีอาหารให้สัตว์กิน สัตว์ก็เลยไม่มามั้งครับผมแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยสัตว์มันจะลงเล่นน้ำกินน้ำก่อนออกไปหากินนะครับผมนะก็แถวนี้ก็ไม่มีแหล่งน้ำด้วยนะครับนี่ก็เอากล้องตัวใหญ่มาเหมือนเดิม กล้องยืมเพื่อนเด่นเหมือนเดิมนะครับผมนะทุกคนก็พยายามทำทุกอย่างให้ทุกคนได้รับชมนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นป่าหน้าแล้งทุกคนเห็นไหมป่าจะโล่งๆสีเขียวๆอย่างเงี้ยมันจะแห้งตายหมดต้นต้นหญ้านะครับผมมันคล้ายๆมันจำศีลนะโอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบแบบไหนก็ลืมคอมเมนต์มานะครับอยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม